สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ เราส่งของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพัสดุแรกกันเลยค่ะ พัสดุแรกนะคะเป็นของคุณเพชรดารัตน์นะคะ จากจังหวัดสระบุรี อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ ของที่สั่งนะคะจะเป็นขนมปังไอบูมหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นลิปเจลสีพีชนะคะ แล้วก็นี่เป็นของแถมนะคะ ต่อมาเป็นของคุณภกามาศนะคะ จากจังหวัดอุดรธานี อันนี้จะเป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะคะ เป็นแอปเปิลสีทองหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณสิริพรนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่ ของที่สั่งตัวนี้จะเป็นบราวนี่ครีมชีสทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณอาชิรยานะคะ จากจังหวัดกรุงเทพ อันนี้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ของที่สั่งอันนี้จะเป็นตัวสกุชี่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณจตุพรนะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งจะมีเป็นไอติมหมีสีฟ้าหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นเต่าหนึ่งชิ้น กระต่ายอีกหนึ่งชิ้นนะคะ มีเป็นบันหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นบราวนี่ครีมชีสหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณทิตาลีนะคะ จากจังหวัดเชียงราย อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่นะ เป็น soft cream นะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นพายสีชมพู ไอติม soft serve หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวพุดดิ้งหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นบราวนี่ครีมชีสทั้งหมดสามชิ้นนะ อันนี้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเลยนะคะ รับประกันความอร่อยแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณนานี่นะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งชิ้นแรกจะเป็นขนมปังยักษ์นะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีเป็นถ้วยชา อันนี้เป็นนกฮูกนะคะ ซาลาเปาหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นน้องหมาแมวน้ำนะคะ เป็นแบบนางเงือก อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมาเป็นของคุณทิตาพรนะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชชี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่สั่งเพิ่มนะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นขนมปังเมลอน ขนมปังยาวหนึ่งชิ้นนะคะ สับปะรดหนึ่งชิ้น เป็นชูครีมหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นไก่ ขนมปังเกลียวสีชมพู ขนมปังปอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น soft bread นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุสุดท้ายเป็นของคุณวสันต์นะคะ จากจังหวัดชลบุรี อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสกุชชี่นะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นปลาหมึกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นแมวน้ำหนึ่งชิ้น แก้วมังกรหนึ่งชิ้น ซูชิสีสายรุ้งหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นยัมมี่แบร์สายไหมหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็นเค้กหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ ก็ขอขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่มาอุดหนุนเลยนะคะสำหรับคนที่สั่งของตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สี่ มกราคมนะคะ รับไปเลยนะ ของแถมน่ารักน่ารักแบบนี้คือใส่ใจทำทุกซองจริงๆนะคะ มีคำอวยพรแล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาอุดหนุนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นอะไรอะสติกเกอร์นะคะ หนึ่งซองก็จะได้ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะคะ คะๆกันไปเนาะ แล้วก็จะมีคำอวยพรให้ด้วย ตั้งใจเขียนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาตลอดหนึ่งปีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ